เฮ้ย
What is me อยู่กับผมนนท์นั่นเองนะฮะ อยู่กับเกม Minecraft ในการ ที่ผมจะมา
เอาไป
แสดงความกะให้ทุกคนดูนะฮะว่าตอนนี้ไก่ใหญ่
ต่อไปครับผม ดูโบโบนะ
แล้วทำไมนี้มันไม่เกิด
เก้ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยและหามิสเตอร์เดิร์ด บ้านอยู่โอ้ ร้อนแดง มิสเตอร์เดิร์ดก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะ
อันนี้เป็นเตียงแล้วนะเป็นแบบนี้ก็เป็นเตียงอะไรทุบเตียง ตุ้มไม่ได้นะฮะ ไม่สามารถทุบเตียงตัวเองได้นะฮะ
ปากกลัว ว่านะครับเขาอยู่กันตรงนี้เนี่ยมิสเตอร์เดิร์ดเฮ้ย โอ้โหมันโคตรไกลเลยอ่ะ งับเซ่ไอ้นี่กระโดดเลยโคตรขอร้อง เลยครับ โอ้ แล้วก็
ผมไม่อดดีนะมันเปลืองบล็อกนะฮะเอาบล็อกไปต่อไปกลางก่อน
ไปนะครับ
ปึ๊บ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 
โอ๊ยทำไมมันไม่กระโดด โอ้ ไป ปึ๊บโอเค สัตว์เลี้ยงไม่ใช่เหรอ ใจร้าย ผมช่วยอยู่แต่ผมไม่แบบว่า ขอดู ตีอยู่ ผมก็ไม่ผิดนะ อยากอยู่เฮ้ย
ผมขอต่อไปกลางนะก่อนพอผมต่อมากลางปุ๊บผมก็จะกลับมาถามเราแล้วผมก็จะ ยังไงไม่รู้ผมอยู่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย
บ้านมิสเตอร์เดิร์ด ว่าพี่ไม่เดิ ร์ด
Ender Stone นะครับ
เราได้หรือไม่เรา เจ้านายนาย ว่าไงเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมขอหิวน้ำครับผมต้องเติมน้ำให้เขานะฮะ โอ้ดู ว่ามีทาสแมวนี่แย่นะทาส แย่กว่าเดิมเอาไป
อันนี้อะไรเนี่ย ที่แอบอะไร
มีการเข้านาล่าง เขาดิกอดเนี่ยเลยครับ โบโบอยากจะให้เราทำของขวัญให้ของเขานะครับ
อันนี้เป็นที่แอบนะครับผมเป็นแบบนี้ก็มีที่แอบเหมือนกันนะ
เฮ้ย บ้าจังเลย โดนฟอสไปเนี่ยแป๊บนึง
ไม่มีสีอะไรไปนะฮะ ผมอยู่คนเดียวด้วยดิผมก็ไม่เล่นไม่เก่งเลย แต่ไอ เซิร์ฟที่แล้วมันมีบล็อกไอ้บล็อกไอ้นั้นมันเกิด
มิสเตอร์วูโอ้ตรงนี้นี่เองครับ โอ้โห คือเขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะผู้ชมครับ มีแบบนี้ด้วย ต่อไปครับผม
ขอทีละหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกนะฮะ
ที่ไหนวะรถขวาตรงนี้ป่ะ ไม่ธรรมดา นี่คือเกม
เต็มเกาะแล้วนะฮะเห็นว่าเกาะนี้ไม่ใหญ่ดี
ไม่รู้ว่า
เลยลอง เล่นเซิร์ฟนี้มั่งนะฮะ
ผมก็ทำเอง
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
คนบ้าอะไรอยู่บ้าน
มาลองเล่นมินิเกมมด
มีของขวัญ
มือดังดื้อดื้อดังดื้อ
คุณผู้ชม
มินิเกมมือดื้อหัวขาแล้วก็รถจิต
ดี้อยู่ไหนครับ นี่เปล่า เห็นแล้ววูดดี้ สวัสดีครับคุณวูดดี้ โอเค ครับผมครับผม จัดไปทำอะไรอีกเนี่ย
สีคนอื่นไม่ได้ตอบมาถึงนะ
เค้ก โอ้ god เอาไปให้ใครนะครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อย่างมากนะเอาไปให้ซุปเปอร์แซมนะครับ ซุปเปอร์แซมเหรอ ไม่เทลครับ
จะมานั่งเก็บเลยอย่างเงี้ยต้องรอมันเกิดแล้วมาเก็บเนี่ย
ดี้ แล้วก็ ซุปเปอร์แซมอยู่ตรงนี้โอเค นี่ครับของขวัญของคุณ ไม่เอาอ่ะเอาให้เบิร์ด จัดไป
ขอถึงทันก่อนถ้าถึงนานพันปุ๊บผมก็จะไอ้นี่เอาบล็อกโมเตียงผมนะฮะ
ไอซิ่งแล้วผม ตัวนี้ค่อยฟังแบบว่าดีหน่อยนะครับ ไอซิ่งจะเป็นอะไรอะภาพวาดนะคุณผู้ชมครับ แจ่มมากเลย อุ๊ยผมทำแดง ลืมไปหมดละ อ๋อโอเคโอเคโอเคจำได้ละ โอเค เอาไปให้แร็กกี้นะครับ แร็กกี้ โอ้ my god นี่เหรอแร็กกี้ อ๋อเป็นแบรนด์นะครับ ป้าย เฮ้ยนี่ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ทำพิสตัน ไม่หมดเลย
เราเป็นก้อนหนึ่งอันได้บล็อกอันนี้สองบล็อก
โอเค ต่อไป
ตายละบุกมัน
ก็
คงจะตกต่อวันนี้กี้ไป บอกมานี้เพื่อ สีแดงไปแล้ว
ได้ละ
ไปดูสีน้ำเงินเราดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคจำได้ละ โอเคพิสตันได้แล้วเอาไปให้แร็กกี้นะครับ
แดงช่างของแม่ง
คุณกระจกอยู่ไหนเอ่ยข้างบนโอเคเจอแล้ว นี่ครับ
บุกมัน
รับไปดีมาก
สีแดงรู้สึกว่า สีแดงบอกว่ากูปวดหัวไรเฮียแตงกูไปซะเด้อมาเดี๋ยวกูช่วยเก็บ
สวยปะเทลงมาหน้าเลยนี่ ใช้เป็นแบบธาตุเลยนะครับเป็นธาตุเลย นะ ธาตุ ED นี่เอง โอเคนะครับ แล้วก็เอาเค้กไปวางตรง Emerald Block นะครับ โอ้แอนิเมชันด้วยเว้ย
ปลูกสีอะไรดี
อร่อยเลยสิ
ปลูกสีอะไร
อยากเหงื่อกูทั้งนั้น
นี่สีเขียว สีเขียวถือว่าจะมีคนนะ
ตก ตก
ไปโดนเกรียน
โอ้โห
ไม่มีคนอยู่ด้วยเดี๋ยวมึงโดนเกรียนไอ้สัตว์เอ้ย
ตามคำเล่าขานของชาวบ้านนะครับ
เก็บด้วยปึ่มแล้วก็มันก็อุดอย่างดี
สมบัติก็ตกอยู่ในถ้ำใต้น้ำครับให้เราไปหาสมบัติ
ตู้มสีเขียวไปแล้วนะฮะ
จะบอกว่าโคโบ
เดี๋ยวเจ้าของสีอยู่ไหนเนี่ย โดนเกรียนมันโดนหมูเกรียนนะผม
จัดไป
โดนเกรียนโดนเกรียน
เจนิน
วางไว้ตรงนี้วางไม่ตรงนี้
จีไม่เห็นมีเลย ตายเลยครับเราไปย้อนกลับมาทางเดิมนะครับเราก็เข้าไปทางเดิมครับผม อ๋อ นี้
เออนะนึกปั๊บมันจะขับหรือเปล่า ครับบิ๊กแอคอีกบิ๊กแอคอย่างเงี้ย ใช้ทองครับผม
แยกเป็นสองทางแล้ว
ไม้สัตว์เอ้ยมา เอาหนีทำไมอะ ตบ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  ดับเดี๋ยวมันมึงไม่กลัวแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมาทำอะไร ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย ไปบุกมัน บอกมันไม่ยอมเกิดแล้วอ่ะ เก็บทองอ่ะฟาร์มทอง ใช้มือตบมันตกดีกว่าตึบตึบ มา ขังกลัวชิบหายเออ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเราครับอยู่กันใน Minecraft นะครับผมกับในแมปนะฮะที่มีชื่อว่า Try to Die นะคุณผู้ชมก็ปวดตัวแปลกๆนะครับแล้วก็แมปนี้ผมสร้างขึ้นมาโดยThe Floating Anvil นะครับ Anvil ที่ลอยได้นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นชื่อที่ Amazing มากๆนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะคุณผู้ชม
เกือบตาย
เท่ fall damage ครับผม รู้สึกว่า ให้เรากระโดดจนกว่าเราจะตายเหรอ บ้า ลดไปหนึ่งหัวใจฉันต้องทำกี่รอบ My Lord นะ ไม่เอาคุณผู้ชม
ไล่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 จะปีไล่เล่าลอลีลอลีลอลีลอลอลีลอลอ
ว่ามันเป็นการที่แบบ เบสิกนะครับแต่มันก็ ใช้เวลานานเหมือนกัน
ไปฐานชาวบ้านชาวเมืองดีกว่ารู้สึกว่าผมก็เก็บไปสองสีแล้วนะสีแดงผมยังไม่ได้เก็บนะผมเก็บแค่สีเขียว
ไปนะครับ
น้ำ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 
ลงน้ำผมคุณผู้ชมครับ
น้ำ
แจ่มมากแล้วน้ำมันมีกี่บล็อกเนี่ยโอ้โหเอาไว้ล้างเท้าอย่างเดียวเลย นะมันจะจมได้ยังไงเอาหัวจุ่มได้ไหมเดี๋ยววิ่งกลับไปด้วยนะ
สีมึงได้ไปสัตว์
มาแล้ว
ออกจากแมปเฉย
มากเลยครับมันอะไรเนี่ย ไม่ถูก ใช่ไหม เราชอบ pickaxe เปล่าวะ ไม่แน่ใจ นะครับ
วันหัว
เพื่ออะไร เดี๋ยวนะมันจะมีเหล็กนะผมว่าละคือมันจะให้เราผมทำฉากครับซึ่งฉากนี้ผมเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะเพราะว่า ฉากได้นะก็
สวัสดีทุกคน
แบบว่า ของมาแล้วให้เราซ่อมตรงนี้ครับผมคุณผู้ชม
ผมไม่อยากกดแบบอย่างนั้นนะครับผมอยากที่จะเข้า
สนใจเอาน้ำมา
Eligible Play ปุ๊บ มันอ้าวทำไมมันไม่ส่งการเล่นกันมา
มีสิ่ง
สวัสดี
มีนะคุณผู้ชม auto jump มันเปิด
สีเขียวสีเขียวแล้วก็มือสีอะไรสีเขียวสีเขียวสีเหลือง โอเคสองสีปะทะกันอีกแล้วนะผมสองสีปะทะกันโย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 
โอเค
เอาสองสีปะทะกันอะโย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  ก็สีวะ
จะต้อง เผาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า เก็บประตูจากบ้านไปเผาเลยนะครับ
ผมน่าอยู่สีเหลืองนะฮะ
ตูเผาไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
สีเขียว เติมเลือกระดับ VIP เท่านั้น
โต๊ะครับ เราขอโทษนะแต่ว่าเราเผาเองนะ พอไหมพออยู่
เขาอยู่สีเขียวดิเขาอยู่สีเขียว
ได้มาแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีที่อยู่หรอกนะครับ
สีอะไรสีเหลืองนั่นไงกูว่าแล้ว
นี่ ที่เหลือก็รอเวลาตายนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นชาติแห่งชาติ โอเค เริ่มจมน้ำตายแล้วเนี่ย คือเมื่อกี้นี่ฉันรีบหลับรอแล้วนะครับแต่ว่าดีมาก โอเค แบบต่อไปนะครับ burn ครับผม burn ก็จะ มีฟินให้เราโอเค ครับเราต้องมาฟินจาก gravel นี้นะครับ
จบ ปลุกมันยอสเป็นยอเลยยอ เราคงแค่เกมจนเหนื่อยแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์นะผมเพื่อไม่ให้ที่ใหม่อย่างผมนั่นเองนะฮะ
โต๊ะครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ไปแล้วก็ทำ
ย่า
ก่อนมาก